สวัสดีครับอยู่กับผมวัน Easy นะครับพี่ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการคอมโบหมัด Human วี สอง กับผลมืดแล้วก็ Dark Blade นะครับพี่ วันนี้ก็มาได้ค่าหัวฝั่งไมลีนนะ เอ้ย Pirate นะพี่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ก็จะมาใช้คอมโบที่ผมใช้กันนะพี่ ก็จะไปคอมโบเป็นเพื่อนผมนะพี่ วันนี้นะพี่ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยพี่ ก่อนอื่นนะพี่ เข้าสายคุยกับแม่งก่อนแป๊บนึง ไหนวะ นี่พี่ ฮัลโหลพี่เก้า มามามา
นี่เนี่ยคนที่แพ้เป็นผู้หญิงที่เล่นตึงไอ้สัตว์
นี่เก้า เงียบกันเงียบกัน
ฮะ
ตอนแรกแล้วเราจะมา test combo ว่าแรงขนาดไหนก้าวยิงเฉยได้เฉยเอ้ยเข้าเข้า พี วี พี แล้วก็แหละ เข้า พี วี พี เลยพี่
จ่ายเลยน้อง
แล้วมันแบบแจ็คกี้ วี สอง มามามา อย่าง combo แรกที่ผมใช้ก็จะเป็น skill นี้เลยพี่ มานี่ เฉยพี่ ปิดเขียนนะพี่ skill X จะเป็น X มืดแล้วก็ Z Z อันนี้ไอ้ Dark Blade แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น X หมัด Human แล้วก็ Z หมัด Human แล้วก็ตามด้วย C เอ้ยไม่ใช่แล้วก็ ใช่ปะวะ X ก่อนดิ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผม
ก็ง่ายๆนะไอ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 โอ้เขียนไว้ข้างหน้า description เลยก็ได้เขียนไว้หน้าคลิปอะว่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างหน้า description แล้วกันพี่เดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างหน้า
combo นี้นี้
description แล้วกัน
เอ้ย
มาพี่ เริ่มเลยพี่ ดูดมา เฮ้ย ก็หมื่นสี่นะพี่ ก็ประมาณหมื่นสี่ครับพี่ ก็เรามาใช้นะพี่ เดี๋ยวลองแบบใช้ในชีวิตจริงกับคอมโบสถานการณ์จริงให้ดูเลยพี่
ไหนพี่พี่ขอลองหน่อยครับ
มาเลยพี่ อ่อนๆนั่นหน่อยนะพี่ เข้าใจพี่ มาพี่ ดึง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 เฮ้ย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  ฮึบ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 โดด นี่นะพี่ คอมโบสถานการณ์จริงก็ประมาณนี้นะพี่
ขอใหม่ครับขอใหม่ครับเมื่อกี้บักบักเฉย
ได้พี่ได้ ก็ประมาณนี้นะพี่สถานการณ์จริง จริงๆต้องใช้ X มืดดูดนะพี่แต่ว่า X มืดดูดไม่ทัน ก็คอมโบนี้ไปก่อน
มาโคครับมาโคชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ชัวร์พี่ เออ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 ก็คือ skill การดูดนี้จะเป็น C หรือ X ก็ได้พี่ หรือเป็น V แบบเมื่อกี้ก็ได้พี่ นี่ก็เปิดเคนหลบไปเลยพี่ อันนี้อันนี้เคนเหรอ อันนี้ง่ายจังสุด อันนี้หน่อยอันนี้ยากนิดหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พลาดว่ะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮีย skip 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายกู นี่พี่โอ้ยถอดไฟบอก ได้ได้ ได้ได้ โอ้ย แม่ง ก็ ก็เป็นอย่างแรกแล้วพี่อันนี้ผมแบบอืมก็แบบไม่ก็แบบ ไม่ไม่มีข้าโอ้
จำไว้นะครับว่าสายสายปืนชนะทุกอย่างแค่นั้นแหละ
ไม่จริงครับพี่ไม่จริงครับพี่ ก็ คอมโบนี้ก็คลิปนี้ก็แบบ
พวกแม่งกากเกม
คลิปนี้ก็ขอแบบจบเพียงเท่านี้นะพี่ก็เอาไปใช้ก็ได้นะพี่คอมโบเนี่ย คอมโบระดับ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม
เอเปก
ระดับคน epic ยี่สิบ เอ็ม นะพี่ ก็ขอ ขอแบบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะพี่ จุ๊บไปแล้วนะครับพี่จุ๊บมา